เอ้ยโว้รีวิว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับที่ลง กำลังลงครับ ขั้นตอนการลง
ท่าน ตั้งชื่อว่างเลยเหรอวะนี่
ฮะ
ตั้งชื่อว่างที่นี่
มังกรดำ
โอ้ ยอด
หรือว่าเสือดำตาเสือดาวบ่
เนี่ย
<laughs> มังกรเอ้ยเสือดำบ่
เสือดำเนี่ย
เสือดำเสือดำต้องตั้งว่าเสือดำ
คนสื่อคนสื่อเป็นเสือพอดีปีเสือได้ย้ายแดง
อ๋อพอดีเลยเนาะ เถือกฉลกพอดีเสือดำครับ เสือดำกันที่ไปเขากันกับพวกเฮ็ดถนนอีกแล้วไปปลดกำมะล้อแล้วละ ไปเขากันกับอัน ข้าวเขาเฮ็ดถนนนี่ละเสือดำแต่เสือดำนี่ละวะ
พวกไอ้เฮ็ดถนน
ของที่ว่าเขากินเสือดำแล้วเขาติดคุกกันดิ
โอ้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพามาดูนี่นี่มารีวิวอิฐบล็อก เองก็ มาบอกสู่ฟังเนี่ยอิฐแดง
แล้ว
อันนี้เขาเผาบ่
เมียนเอาแล้วพร้อมตุ๊ก
เฮ็ดจังไหนเผาแบบใดก็บอกสู่ฟังดูเฮ็ดจังไหน เขา เขาเอาแกบเข้าไปไว้ข้างในบ่
แม่น
เอาเนี่ยเอาเข้าตามช่องเนี่ย
เอารถตักขึ้นเหรอรถรถตัก
ตักยี่หยัง
คุณต้องย้ายแดงย้าย
สวัสดีครับ บ่
รถตัก
ตักแกบขึ้นทั้งๆอ่ะ
แม่นเขาก็ตีคอก เอาเหล็กมาอ้อม
อ๋ออันนี้เขาเล็กออกแล้วจีนี่
แม่นเหล็กออกเราพุ่นพุ่นพุ่นนั้นอ้อมสิตักขึ้น
โอ้นั่นน่ะอ้อมปิดช่องไว้
แม่น แม่น
เห็นคือเผาทันเนี่ย
แม่นตักขึ้นใส่ผลขึ้นแล้ว
เออเขาก็ตักเรื่อยๆ
แม่น
ตักแกบใส่เรื่อยๆ
แม่นเผาจนมันเต็มมันก็สุกของมันเองถ้ามันเต็มถ้าบ่เต็มมันก็บ่สุก
โอ้เขาจนหูแล้วว่ามันสุกจนดังปิ้งปิ้งแล้วปิ้งปิ้งเลยวะ โอ้มันคือเกณฑ์นั่นเถอะว่าขนาดขี้ดินนั่นซื้อไหม
เอ้ยแข็งที่หยัง
โอ้
แข็งที่หยัง
อ้วนถือแม่เฒ่าเล่นแล้วอ้วน
ตายวะ
แก่ไปซื้อไหม
แกบแล้วนะ กินแกบว่าสัตว์
ว่า
กินแล้วไม่ต้องว่าเลย
ไปเปียวลง นะ
เดี๋ยวแก้วเทนเอาวะ
โอ้ดึงออกเท่าอัน แปดสิบตังค์เอาผมผมไปซื้อเขาขึ้นหลายบาทเถอะ
ไอ้ว่าน ที่บัวมีหยังเขียนมาเลย
สติกเกอร์คือบ่ติดให้
เพราะว่าจะเอาไป ดึง
อ๋อติดตัวนี้ก็ได้สติกเกอร์เต็มอยู่
เฮ็ดแล้วจะเอาไปเปลี่ยนชื่อนี่
เปลี่ยนมา
ครับ เฮ็ดทะเบียนเล่นแล้ว
เออกันพร้อมเลย
เออ
เอาดูเขาอ้วนเอารถลง ขึ้นไปนั่งน้ำอ้วนไหนอ้วนผ้าล่อง ให้ลูกเขยผ้าล่อง ขันว่าลูกเขยนี่ อยู่นี่เลยน้ำก็ได้บ่ไปใส่ก็ได้ โอ้กด
สลิงหมดแล้วล่ะ
ขันว่าลูกเขยนี่บ่ไปก็ได้บ่ไปใส่ก็ได้อยู่นี่น้ำก็ได้ เอาคือว่าปล่อยเบรกล่ะ พวกมาเอานี่ออกเร็วตะขอ ปล่อยลงไปจักหน่อยนั่นแหละ เบาๆเบาๆเบาๆ เดี๋ยวให้มันยืดถึง ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเบรกเลย ให้ล้อหลังมันแตะพื้น คิดว่า สมศักดิ์ศรีมากนะครับสามแสนแปด หาไม่มีอีกแล้ว เจ โอ เจ็ด ซี ปั๊มสาย พอพออย่าเบรกอย่าเบรก โอเค เอามาพี่เลยเอามาทางพี่เลยโยนมาทางพี่ ไปไหมไปลองน้ำวันดู สมมติไปจังสารคามเนี่ยจัก จักก่อนเขาจังคอยไปส่ง
ห้าพันขึ้นหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งขึ้นมันจังคุ้มค่ารถ
คันหาแม่นคันห้าพันก็ก็ก็เฮาลูกค้าเฮา
ขันสมมติว่าอยากได้จักสามสี่ร้อยก่อนมาเอารถเห็นปะ
ก็ได้สามสี่ร้อยก้อนก็เอารถปิกอัพไปใส่เอาเลย
เออมันบ่หลาย
แม่นเพราะว่าเฮาก็ขน
แปดสิบตังค์บาทหนึ่ง
อันนี้แปดสิบ สี่ไอ้สองหัวแปดสิบ
อ่า
สี่หัวนั่นบาทหนึ่งมาเอาอยู่นี่
สี่ อ่าสี่หกบาทถือเนี่ยนะ
แม่นคันคันสมมุติว่าเฮาเฮาขนไปให้เพิ่นก็ประมาณบาทยี่สิบ
เออผมไปซื้ออยู่น้ำเพิ่นก็ถือแพงแต่ว่าอยู่นั่นไหม
เอ้า
ตอนเฮ็ดเฮียนมาหันได้ใส่เป็นพันก่อน
อ่าสิขี่รถมาเอาเนาะก็รู้จักกันอยู่บัดนี้
เนาะคิดว่าพอ คิดว่าพ่อไหม
โอ้
แนวบอแนวสร้างสั่งกะแลนไปเอาจ่อๆไม่เพิ่นนะ
สองบาทกว่าบัด
แม่นสองบาทกว่า
แม่นอยู่แล้วสองบาทอยู่แล้ว
ถ้าใครอยากได้อิฐ มอนเขาเอิ้นอิฐมอนบ่ดิ
แม่นอยู่
อิฐมอนเบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังอิฐมอน
คันคนไป ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสองสาม
สองสามสองสาม
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองครับอิฐมอนลูกสาวสวยครับ นี่มาดูได้สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่ซุ้ม อันนี้ซุ้มเก็บออกแล้ว เตรียมส่ง
อิฐมอน อันนี้คือเตรียมส่ง รถหกล้อคันที่ซื้อมือนี่ก็คือเอามาแลนดินนี่นี่มาดูวิ่งดินจะมาทำอิฐมอน
นั่นนั่นดินน่ะ
อ่ะมันเป็นดินหรือลูกลัง
ปั้น ดินดินดินปั้นนี่ดินเหนียวเด้
โอ้นี่คล้ายๆอ๋อเป็นเอาเขาต้องเรียกเอาดินแบบนี้เท่านั้น
แม่น
ดินแบบอื่นไม่ได้
ดินอยู่อยู่หม่องอื่นบ่ได้ดินอยู่สารคามก็บ่ได้
อันนี้ดินอยู่ไหนนี่
อันนี้ดินอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะดินอยู่แถวบ้านแจ้งโจมบ้านท่ากลาง
โอ้ มันต้องเป็นดินขุดสาดินี่
แม่น
เลือก ว่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนนี้ก่อนนี่
นี่เฮ็ดสองหู
ตัก มาเบิ่งขั้นตอนนี้ก่อนตักดินมาใส่นี่
แม่น มื้อเช้านี่เราตักดินมาใส่นี่ให้เขาเจ้ามาดินไว้
มาไว้ให้มันเปื่อย
มาไว้ให้มันเปื่อยมื้ออื่นคือปั้นได้
มือเป้งน้ำออกจากมืออื่น
พอแล้วมันก็จุบมันก็นัวของมันเลย
โอ้มันนัวของมันไปเอง
แม่น
มันนี่เครื่องนี่คือเครื่องเอียงวะนี่
เครื่องนวด
นวดแบบไหนเนาะ
เครื่องปั้นเด้
เนี่ยมันสิขันที่นี่เนี่ยเนี่ยจังซี่
แม่นนั่นละเออ
มันก็เลียนออกมาเป็นหูเป็นสายไปนี่
แม่น
โอ
แล่น้ออกมาแล้วแล้วผู้กระเจ้าอยู่นี่ก็เจ้าก็ตัดเอา
นี่เด้นี่เด้ ตัดก็คือมันสิตัดนี่
แม่น
พอมาตรงน่ะก็ตัดตัดจังซี่
ตัดตัดแล้วก็เจ้าก็ใส่นี่ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้น
ใส่ อ๋อใส่ไม้นี่ใส่ไม้นี่
ใช่ไหมนี่
ไม้แล้วก็ไปเลี้ยงตาก
บางทีก็เจ้าก็ขั้นตอนก็เจ้าก็ย่างเอาไปตาก
อ่า เกี่ยวกับพวกนี้ โอ้
จะเป็นต้นแต่ว่า
อะไรไหวไหว
เรา
มันคือกีคืออะไรวะ มันก็ยังปลากีเถอะวัน ปลากีที่มามันเอาเนี่ยเขาลงดึงเลย
ว่าแม่เสียสนุกไว้ตอนนี้กีเสีย
มันจะห่างมันเบิดหัวละ เอาเครื่องก็ดีเลย
โอ้ยไฟเดียวก็ออกเดียวไป ไฟเบรกไม่หลง วันเบรกมือใส่เบรกมือ
นี่เนี่ย
เอามันมีว่าจะโต คัดมันอยู่ใส่คัดมันอ่ะ
ข้างหัวนี่เนี่ย
คัดมันมีอยู่ปะ โอ้ยใส่ไอ้คัดนี่บ่ใส่บ่ได้ เอาตัวไหนก็มีเดี๋ยวช่วยแม่ก็ได้นะ งั้นเราดำที่เดียวมันดำได้เหมือนเราก็ได้ โอ้ย แอนเกียร์ เกียร์ ฮะ เครื่องเบรกเครื่องดำดิ
เนี่ยมันมันเบรกตอนที่ลง นะ
เบรกแล้วเอาทุกเดียวไว้เดี๋ยวอีกตายก่อน ไปปาดก่อน ไปเลี้ยว เออหรือปิดไฟเลี้ยวตัวนี้ไหม ออกที่ห้องงานออกตรงมาเกียร์ไฟเลี้ยวขึ้นเนี่ย